สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้ก็อยู่ในแอป Prime Opinion นะ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS สำหรับใครที่จะทำการเล่นดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่ายังสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่จะทำการถอนนะครับ ไม่สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้นะ เมื่อก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะมีการถอนเงินเข้า True Money Wallet อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็หายไปนะครับ ช่องทางที่เราสามารถถอนออกมาได้นะครับ จะเป็นช่องทางที่เป็นของ Lazada Grab พวกนี้นะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับ ถ้าใครอยากเติมเงินนะครับ ช่องทางพวกนี้ยังเหลืออยู่และใช้คะแนนไม่เยอะด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะทำการถอนใช้คะแนนเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้น สำหรับใครที่จะทำการแลกอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ตรงนี้เป็นโค้ดส่วนลดนะ บอกไว้ก่อนนะ ตรงนี้เป็นโค้ดส่วนลดสำหรับวิธีการใช้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ สำหรับการใช้งานก็ถือว่าน่าใช้อยู่การลดตรงนี้ไม่มีขั้นต่ำด้วย ไม่มีขั้นต่ำ ถือว่าคุ้มมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอนนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครนะครับใช้ซิมนะครับ ก็จะเป็นการถอนขั้นต่ำเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ บาทเหมือนกัน มีตัวไหนที่น้อยบ้าง มีไหม ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามี น่าจะน้อยสุดแค่ประมาณ เฮ้ย เดี๋ยว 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 น้อย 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 มีอยู่นะ ตรงนี้ เฮ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่นะ พวกนี้เยอะอยู่ ขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับใครที่จะทำการถอน การเล่นนะครับ การหาคะแนนจะเป็นการทำแบบสอบถามทั่วไปนะครับ การสะสมคะแนนพวกนี้นะ ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ การหาคะแนนค่อนข้างที่จะยากมากๆ บอกไว้เลยนะ กว่าจะทำแบบสอบถามเสร็จสำหรับใครที่จะทำการเล่นใหม่ๆ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด คะแนน หรืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก บาทนั่นเอง สำหรับใครที่จะทำการถอนนะ ก็สามารถถอนเงินเข้า Lazada ได้นะ สำหรับการถอนนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ สำหรับการอัปเดตการถอนและการใช้งานนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่จะทำการถอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Lazada ละกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเลือกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันนะ สำหรับ Lazada ของเรานะครับ จะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะ แลกได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ หรือเพิ่งเคยเล่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีคะแนนมากกว่า ห้าร้อย คะแนนนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินออกมาได้นะ จะต้องถึงขั้นต่ำก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนออกมาได้ ถ้าใครสะสมไปแล้ว ถึงคะแนนการถอนของเพื่อนๆนะครับ จะครบไปเป็นที่เรียบร้อย ครบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด คะแนนแบบนี้ ก็ไม่สามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรากดคลิกรับรางวัลได้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอกันก่อนนะอ่ามาดูกันดีกว่ากดคลิกรับรางวัลได้เลยอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ถือว่าเยอะนะ ถือว่าถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร กดคลิกรับรางวัลได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราได้รับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่านี่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่ารางวัลของคุณกำลังมาคุณจะได้รับทางอีเมลอยู่ภายใน สามสิบ นาทีนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีและกันตอนนี้เราได้ทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ การแลกของเรานะครับนี่ก็ใครจะทำการแลกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก่อนมี PayPal ด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 น่าจะเป็นประเทศอื่นหรือเปล่า น่าจะเป็นประเทศอื่นนะ ส่วน True Money Wallet นี่ไม่มีนะสำหรับใครที่สงสัยพี่มี True Money ไหมมี True Money ให้ถอนไหมไม่มีไม่มีนะบอกไว้เลยไม่มีนะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนนะก็คือไม่มีนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้ก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับยังสามารถถอนและก็เล่นได้ปกตินะสำหรับ Prime Opinion นั่นเองนะโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ